แหม วันนี้จะพาหมาบ้าไปส่งของนะครับ หมาที่ กำลังติดสัด กำลังบ้าเห็นปะ มันบ่เห็นอีสวยได้นี่ เพราะว่าสวยปวดเยี่ยวครับ ผมก็เลยปล่อยสวยมา ตอนแรกมันไม่รู้ มันหลับอยู่ ดูดูดูมันกระวนกระวาย อยู่นี่เปล่าอยู่นี่ เจ้า หน้าสวยอยู่นี่นี่ ดูดูดูบ่ไหวแล้ว คือ เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เด้ แต่ว่าแบบ คอยได้เฝ้า นี่สิพามันไปส่งของมื้อนี้ข้าวเหนียวก็บ่อยู่ละ เพราะว่า ถ้าข้าวเหนียวอยู่ มันจะกัดข้าวเหนียว ยายก็เลยเอาไปเชียงใหม่ด้วย เบิ่งมัน บ่ไหวแล้วสิเป็นสิตายแล้ว เอาอีสวยเฮียไปไสวะ หานำกัน สวย ข้าวสวยนั่งอันนี้เฮียไปไส สวย ใส่ละโอ้ยนี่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  ตาเอ๋ สวัสดีค่ะ ไปไป ไปหาดู ไปหาดูบอกบ้า มันสิตายแล้วมีหลาแล้ว เจ้า เจ้า นี่เมียมึงอ่ะ เออ เบิ่งซ้ำนี่ก็บ่ไหวละ ขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือ เบิ่งเฮ็ดหยังบ่ได้ เช็ค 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 เช็คซ้ำนี่ล่ะ ไม่แห้งละ <coughs> ไป ไป ไปไปส่งของไป ไปเร็วไป ไปเว้ย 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 นี่ปิดประตูแล้วเงียว ไป เดี๋ยวพาไปส่งของ ไป มาเร็ว เบิ่งของรถบ้านก็อยากออก จิ้มก็อยากติดไว้ให้เนาะ ยื้อพยึกพยักพยึกพยัก หันแนม มาแม่ รถก็อยากขึ้น ของก็อยากไปส่ง ไป หันแนมอีกแล้ว ไปขึ้นรถ ว้า เย็ด ไปส่งของแป๊บเดียวเนาะ ไปส่งของแป๊บเดียว ขาดแป๊บเดียวเองไม่ตายหรอกลูก นี่จี้ทำออกไปเห็นแล้วแนมอีกแล้ว เป็นได้แน่นอน หาอยู่นี่เด้อ
A few moments later.
เป็นไง พ่อได้ออกมากอะพ่อได้ลืมอยู่ได้ล่ะจะข้าวนึง เออ ซุ่ม ติดเกินไป มันต้องพาออกมาเที่ยวเหรอเนาะ ใช่ไหมเจ้า ก็มีนึกนิดๆอยู่ แต่ว่ามันมักออกข้างนอกก่อน ของมันเคยๆ อันนั้นก็เคยคือกัน แต่ว่าอันนั้นอยู่บ้านไง มันก็เลยแบบว่าเบื่อนิดๆ มันอยากออกมาข้างนอก ออกมาชมเบิ่งบรรยากาศ ข้างทาง มืดนิดๆ มีฝน เออ ไปขยับขยับ เออ เอานอนแล้วล่าสุด ไปกันต่อ ไปส่งของก่อนนะ เดี๋ยวมานะ เข้าใจไหม นี่ถึงไปรษณีย์แล้วนี่ ไปรษณีย์ EMS เดี๋ยวมาเด้อมึง จะขับรถหนีกูเด้อล่ะ
A few moments later.
ตาเอะ มาแล้วค่ะ เอาไปได้ละบักบ้า มาแล้วค่ะ พูดดูพูดด้วย มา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 บ่ไหวแล้ว ขอมือก่อน จะเข้าบ้านขอมือก่อน ขอมือก่อน เอาบ่ขอบ่เปิดดิ ขอมือ เจ้า ข้างนั้นน่ะ ข้างนั้นน่ะ ขอมือ ข้างนี้ เออ สวยกับพ่ออีสวย ว้าย มันไม่ได้คิดฮอดมึงเด้อจ้า มันคิดฮอดกู